หวานพนม ความหวานละมุนจากขนมอาลัวฝีมือละเมียดหน้าตาละไมสวยงามและรสชาติกลมกล่อมของขนมสีพาสเทลที่ไม่หวานมากติดอกติดใจจนต้องบอกต่อปากต่อปากจนกลายเป็นขนม pre-order ออนไลน์ที่ต้องต่อคิวสั่งทำล่วงหน้าเท่านั้นนะจ๊ะจนหลายคนต้องอุทานออกมาว่าสวยจนไม่กล้ากินเลยจ้างั้นรีบสั่งขนมอาลัวสูตรเฉพาะหวานพนมกันได้เลย
กับคุณยุ้ยนะคะ จากร้านหวานหวานพนมค่ะ ขนมอลัวสูตรเฉพาะนะคะ สวัสดีนะคะ คุณยุ้ยสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัส
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ดีพี่ยุ้ยค่ะ
ละลานตา
อาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
มากๆ สวยมาก คือขนมอลัวที่เราคิดไว้ก็คือจะเป็นลูกเกลียวบิด
เป็นจุก ๆ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแบบกุหลาบสวยงามมากๆเลย หวานพนมนี่จุดเริ่มต้นคืออะไรคะ
ค่ะ
ก็คือพี่ไปเริ่มเรียนมา ใช่ไหมคะ เห็นว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ดอกกุหลาบเนี้ยมันแปลกน่ะค่ะ เพราะเรา เราเคยไป อ อ่า ตอนสมัยเด็ก ๆ อะค่ะ เราไปตามงานวัด อ่า ขนมอาลัวมันจะเป็นจุก ๆ เป็นสี
ค่ะเป็นเกลียวๆค่ะ
ๆใช่ไหมคะอา
ค่ะ
ทีนี้พี่ว่า เอ๊ะ มันแปลกดี เราก็เลยไปเรียน ไปเรียนแล้วก็มาฝึกทำ ตอนแรกอะมันยากมากก่อนที่จะมาเป็นดอกอะค่ะเพราะว่ากว่าจะทำ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ เอ๊ะ เราทำเราก็ให้น้องชาย ให้ที่บ้านชิมอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า "เออ มันอร่อยนะ" อะไรอย่างเงี้ย แต่มันหวานไปนิด เราก็ เอ๊ะ ทำยังไง เขาบอกว่า ตอนเนี้ยคนเขาจะไม่นิยมที่จะหวาน ใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นห่วง
ค่ะ
เรา
สุขภาพ
ใช่ค่ะ เราก็เลยแบบ อะ ลองทำใหม่ก็ปรับสูตรปรับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาให้น้องชิมเมื่อตอน เมื่อตอนต้นปีอะค่ะ น้องเขาก็เลยบอกว่า "อา เนี่ยมันสวยแล้วนะ" อะไรอย่างเงี้ย " มันสวยแล้วนะ
ค่ะ
ลองทำมาให้ซิ" เขาจะไปให้ จะไปให้เพื่อนน่ะค่ะเป็นของขวัญ ก็เลยลองทำมาน่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ระหว่างที่คุณยุ้ยกำลังแนะนำอยู่ก็มีคนหยิบแล้วนะคะ อันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่าพวกเราล้างมือเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ นะคะ
และอันไหนทานได้บ้าง อันไหนทานไม่ได้บ้าง เพราะว่าเห็นบอกว่า คือมีบางส่วนที่ pre-order แล้วมีเจ้าของแล้ว
ค่ะ
อันไหนทานได้คะพี่ยุ้ย
อุ๊ย
ทานได้ในจานทานได้หมดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
กรอบนอกนุ่มใน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเป็นไงบ้างคะ
หวาน
นุ่ม
นุ่ม
หอม
หอม
กรอบ
กรอบ
เหมือนกินเด็กเลยอ่ะ
ฮะ
เหมือนกินเด็กเหมือนกินเด็ก
เหมือนกินเด็กเลยอ่ะ
เหมือนกินเด็ก
<laughs>
หวานน้อยใช่ไหมคะ?
หวานน้อยค่ะ
ค่ะ ๆ
อืมหอมมาก
คือเห็นบอกว่าเป็นอลัวกุหลาบพาสเทล
ค่ะ
ใช่
ทำไมต้องเป็นกุหลาบพาสเทลพี่ยุ้ย
อืม
เพราะตอนแรกอะเราก็เห็นว่ากุหลาบ เห็นไหมคะ มัน
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นสีอ่อน ๆ งี้นะคะ เราก็ว่า เออ เราลองทำสี Pastel เพราะว่าเราก็ด้วยความบังเอิญว่าเรามีหัวทางด้านสีอยู่แล้ว ผสมสี อะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ย เราก็เลยทำออกมา ปรากฏว่าน้องชาย อ่า ให้ทำตอนปีใหม่ไปให้เพื่อนน่ะค่ะ แล้วปรากฏว่าเขา feedback กลับมาน่ะค่ะ เขาบอกว่า "เฮ้ย สวยจนไม่กล้าชิมเลย"
นี่คือคำนิยาม
ใช่ค่ะแล้วเราก็
แต่ก็เรื่องจริงนะ ด้วยความที่แบบสวยงาม
อืม
บวกความอร่อย
ใช่ค่ะ
นะคะ
อันนี้เห็นบอกว่าถ้าณตอนนี้ถ้าจะสั่งต้อง pre-order
ถูกต้องค่ะ
อืม
pre-order รอกี่วันคะพี่ยุ้ย
สิบ วันค่ะ เพราะตั้งแต่มกราจนถึงตอนเนี้ยยังไม่ได้หยุดมือเลยค่ะ
ค่ะ
อ
ทำมาตลอดเลย
ค่ะ
ืม
ค่ะ
ก็คือต้องรอหน่อยแต่การันตีว่าอร่อยแน่
ใช่
กระแสตอบรับลูกค้าตอนนี้คิวยาวไปถึงไหนคะ
เอ่อ คือที่จะส่งล็อตนี้ ล็อตหน้ามาแล้วค่ะก็คือ
ค่ะ
ว่า
ส่งทีละ พัน ดอกอะค่ะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าหมดเนี่ยที่อยู่ในกล่องนี่ของพี่ชอต
ของพี่ชอใช่ค่ะใช่
ของพี่ชอตหมดเลย
พอ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นคิดดูให้ดีก่อนจะแตะต้องนะคะอาจารย์
ซึ่งเราก็แตะไม่ได้ด้วยเมื่อครู่
นะมีผลต่ออาชีพพวกเราด้วยนะ
พี่ยุ้ยคะสามารถใหญ่กว่านี้ได้ไหม
แย่ค่ะแย่ค่ะ
อะไรนะคะ?
สมมุติถ้าเกิดมีออเดอร์ที่สั่งดอกใหญ่กว่านี้ได้ไหม
อ้อ ดอกใหญ่กว่านี้มันก็
อืมมันจะเข้าปากล้นไปไหมคะ
อันนี้น่ะค่ะมิจะมี
พอดีจะสั่งให้เป็กกี้อะค่ะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ ใหญ่สุดมันจะได้เท่านี้อะค่ะ
อ๋อ
อาจารย์รู้ว่าอมเก่งอะไรเก่ง
ค่ะ
แต่ถ้าจะเอาสีล้วนนะคะ มันก็คือจะสัก
ค่ะ
สาม สามถึงสี่ วันน่ะค่ะจะได้แต่
อ๋อ
อ๋อถ้าสีล้วนจะเร็วหน่อยถ้าคละสีหน่อยก็ต้องปรุงสีแล้วก็จะทำยากนิดนึง
ถ้าปก ใช่ค่ะ คละสีใช่ใช่ ๆมันจะต้องเปลี่ยนน่ะค่ะ เปลี่ยนหัวสีอะค่ะ แล้วทีนี้ส่วนมากเนี่ยจะ ห้า สีอะค่ะ กล่องหนึ่งน่ะค่ะ
ค่ะ
สวยมากคุณผู้ชม
สวยค่ะ
พี่ยุ้ยค่ะถ้าสมมติจะ pre-order โทรได้ที่เบอร์ไหนคะพี่ยุ้ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสองสี่
อืม
สี่หนึ่งหกห้า ค่ะ
ค่ะ
เป็นเบอร์ LINE ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เบอร์นี้ก็ขึ้นไลน์ ไลน์ ไอ ดี ก็ add ไปได้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มี Facebook ด้วยนะคะหวานพนมนะคะ
ค่ะ ก็หวานพนมใช่ค่ะ
กล่องแบบนี้ราคายังไงคะพี่ยุ้ย
อันนี้ สามร้อย ค่ะ
อุ้ยราคาน่ารัก
ค่ะ
อืม
สามร้อยราคาไม่ได้สูงเมื่อ
สามร้อย
ใช่
ดูจากฝีมือ
ใช่ฝีมือใช่
แล้วแล้วถ้า
นี่คืองานฝีมือ
ค่ะ
เป็นกล่องอย่างนี้ล่ะคะพี่
ค่ะ
เป็นของฝากได้เลย
ยุ้ย
อ่า อันใหญ่
เนาะ
หกร้อยค่ะ
ใช่
อันใหญ่หกร้อย
อันนี้ สี่ร้อย
สวยนะเนี่ย
สี่ร้อย
แล้วก็ไซซ์เล็กเราก็จะสองร้อย
เป็นของฝาก
ค่ะ
ไซส์เล็กสองร้อยอาจารย์ดู
เนี่ยค่ะ
ไซส์เล็กคือไซส์เล็กคือไซส์ไหนคะ
ดีมากเลยนะ
นี่ค่ะไซซ์เล็กนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยสีหวาน
อืม
อันนั้นก็สองค่ะไซซ์เล็กอะ
สวยมากเลยอ่ะ
นี่ก็คือ
ค่ะ สองร้อยค่ะ
สองร้อย
คุณผู้ชมค่ะราคาน่ารักมากๆรสชาติเป็นยังไงคุณบัวผันอธิบายเลยเป็นคนเดียวเลยที่ทาน
ใช่
คือแบบว่า
เป๊กอยากทานมากเหมือนกัน
มันหอมแล้วก็แบบมันความหวานมันพอดีคือแบบอ่ะอย่างนี้ชิมดูก่อนถ้าไม่เชื่อ
ซิมเบิง
กินบ้อง
ซิมเบิงซิมเบิงขอสีชมพูนะฮะขออนุญาตนะขออนุญาตคุณผู้ชมนะล้างมือแล้วนะคะ
โอเค
อาจารย์คะ
ค่ะ
กินเลยเหมือนกินเด็กนี่นะคะมันหวาน
แต่ว่าสองคนอย่าเพิ่งคุยกันได้ไหมคะ
มันหวานแล้วก็กรอบหอมอร่อยมาก
ค่ะ
เป๊กอาจจะแนะนำว่ากินอย่างคุณบัวผันนะคือกุลสตรีเขาไม่กินกันแบบนั้นกุลสตรีเนี่ยออกทีวีเขาก็ต้องนิดนึงคุณ
ๆกินยังไงคะ
ก็ถึงบอกให้เอาดอกใหญ่ไงคะ
อืม
เห็นปะ
อืมอืมอร่อยคือกัดไปคำแรกหวานขึ้นจมูกเลยคือกลิ่นอะขึ้นจมูกแล้วความหวานคือไม่ได้แบบหวานโหด
อืม
ไม่ได้หวานแบบอาลัวปกติคือแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คะ
ขา
บัวจะสั่งไปกินที่บ้านนะ
โอ้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้นะคะ
อืมดีมากนะ
ค่ะเรามีแพ็ก แพ็กให้เรียบร้อยจัดส่ง เพราะตอนนี้ออร์เดอร์ต่างจังหวัด
อ๋อ
ค่ะ
เยอะ
อืม
อ๋
มากเหมือนกัน
อร่อย
ค่ะ
อืม
อ
อืม
คือแบบ
รสชาติดีมาก
คือไปหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญแล้วก็
ค่ะ
ใช่
เชิดหน้าชู
เนาะ
ค่ะใ
ตานะ
ใช่สวย
ช่ๆ ๆ
รสชาติอร่อย
คุณ
มาก
ด้วย
บัวผันคะรับไปเลยค่ะ
ไม่ใช่อลัวค่ะนั้นไว้
ดี
เอาเห
ประดับ
นะคะ
รอโอเคค่ะ
ค่ะ อาจารย์ฮะบอกช่องทางหน่อยค่ะโทรสั่งค่ะอาจารย์ได้ที่เบอร์
สามารถโทรสั่งได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดสองสี่
อืม
สี่หนึ่งหกห้า ค่ะส่วน
อืม
ไลน์ ไอ ดี ก็ ศูนย์หกหนึ่ง แปดสองสี่ สี่หนึ่งหกห้า ส่วน Facebook หวานพนมค่ะ
ต้องล่วงหน้านิดนึงนะคะเพราะว่า pre-order นะคะแต่บอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะว่า
ค่ะ
สวยมาก
รสชาติ กลมกล่อมไม่หวานเดแล้วกัดไปคำแรกหอมขึ้นจมูกคุณผู้ชมค่ะ
หอมใช่
อยากให้คุณผู้ชมลองสั่งดูรับรองค่ะว่าจะไม่ผิดหวังเลยสวยด้วยรสชาติดีด้วยหวานพนมอลัวค่ะน่ารัก
และของฝากของขวัญได้ด้วยนะคะ ในเทศกาลต่างๆชื่อว่าเหมาะที่สุด
ใช่
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยนะคะขอบพระคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดี
เลยนะค
มากค่
ค่ะพี่
ขอบคุณ
ะ
ยุ้ยสวัส
ะ
ค่ะขอบคุณค่
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมและกลับมาพบกันใหม่ได้ค่ะคุยแซ่บโชว์ค่ะวันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ขอให้พักผ่อน safe safe อยู่ที่บ้านแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย ฟังรายการคุยแซ่บโชว์แล้ว อย่าลืมซับตะไคร้ซับตะไคร้ซับตะไคร้แล้วก็กระดิ่ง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 นะจ๊ะ